ข้างหน้าก็มีตัวอะไรอยู่ด้วยครับท่านผู้ชมที่เคารพ
เสียท่า ชะตา ขาด ขอ ฝากประวัติ ไว้ ต่อวารี ที่รินไหล ปิดทางไม่มองมน ขอฝากชีวิต ที่ผิดหวัง
ปาหนัน
เอาไว้ ในวัง น้ำวน
ปาหนันเฮ้ย
แม่ ป้านั้นไม่มีทางออกแล้วป้านั้น
ปาหนันเดี๋ยว
นำมาเห็นเหตุการณ์ครับจึงเข้าขวางเอาไว้
ปาหนัน ปาหนัน เดี๋ยวก่อน สวยเสียด้วย จะมาตายได้ ผมนึกเสียดายของดี
ทำไมฮะที่มีอยู่มันยังไม่ดีไงฮะ
โอ้โหกรีดอะไรใครก็ปวดน่ะ
ไม่ตอบเขาหน่อยเหรอ
จะตอบแล้วร้องยังไม่ถูกเลย สวยเสียด้วย จะมาตายเสียดาย ผมนึกเสียดายของดี น้ำเพชรจงพัน แล้วฟังคำพี่
มายุ่งกับฉันทำไม
คำพูดพี่มีความหมาย ถ้าน้ำเพชรมีภัย พี่ชายสลด ที่เกต้องถูกยึดรถหลายลาย ไม่รักเลย
พี่บุญนำ พี่จะมายุ่งกับฉันทำไม
อะไรอ่ะ
ฉันไปขอร้องพี่แล้วไงฮะ
นี่ปานัน เจ้าหยุดว่าพี่สักครู่ได้ไหมพี่มาช่วยเจ้าเอาไว้ พี่ไม่รู้หรอกว่าเจ้าน่ะกำลังเจอปัญหาอะไรอยู่ถึงคิดที่จะฆ่าตัวตาย ปัญหาน่ะมีไว้ให้แก้ เจ้ายังไม่ทันแก้ปัญหาเลย
พี่บุญนำพี่พูดแบบนี้น่ะพี่รู้ได้ไงว่าฉันไปทำอะไรมา
ไม่รู้หรอกนะพี่ไม่อยากรู้เรื่องของเจ้าด้วยเอาอย่างนี้นะ กลับบ้าน
ไม่เอาหรอกฉันยังไม่อยากกลับบ้านไปเจอใครทั้งนั้นแหละฉันอยากอยู่คนเดียวเข้าใจหรือเปล่า
ถ้าไม่กลับบ้านถ้างั้นไปทำบุญก็ได้แต่พาไปเที่ยว
ไปทำบุญเหรอ
ใช่
พี่ทำบุญด้วยเหรอ
พี่ทำตลอดอะ
ก็ได้ขอบใจพี่มากเลยนะที่เตือนสติ
ไป ไปโดดน้ำไปไปไป ไอ้นี่นี่
ไปไหมเนี่ย
เออเดี๋ยวไปดิเดี๋ยวพาไป
ไปด้วย
เออ
หลังจากที่คุณ